มาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้อากาศดี อพยพมานอนค้างอ้างแรมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า Welcome to Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ มาบ่อปลาอีกแล้วมื้อนี้ สองคนผัวเมียนั่นเขาเจ้าจองฮอดมื้อนี้ตอนเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นนึกว่าเขาเจ้าจองฮอดมื้ออื่นตอนเที่ยง <laughs> มาไล่ที่เขาเจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เขาเจ้าจำมื้อผิด แล้ว เครื่องพร้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น มาแค่มื้อนี้มาคืนหนึ่งกับอันสองมื้อ ปานมาเป็นอาทิตย์พุ้น เอาไม้เอาหยังมาก่อไฟพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวกางเต็นท์จักหน่อยแหละจ้ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาใจผัว มีอยู่ผู้เดียว <laughs> ดีนะบ่มีหลายคน <laughs> ก่อไฟจ้ะ สิแกงเห็ด แกงเห็ดแล้วก็ต้มเส้นขนมจีนนะจ๊ะเนาะ พุ้น เอ้ย เลิศอีหลีบรรยากาศ อำเภอลำดวนนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาทางนี้แดดโม่งจุ่งจ้ะ แดดดีดี ฮ้อนพร้อม ถ้าบ่ลมนี่ โอ้โห ฮ้อน อันนี้ผักเก็บมาจากสวนจ้า สิแกงเห็ด ใส่ผักขมฝรั่ง ยอดหญ้าตั๊กแตนก็เอามา ไอ้นี่ผักสะแงะก็เอามา พุ้น เตรียมย่างไส้กรอกให้อ้าย อ้ายหิวข้าวพะนะ ข้าวเช้าก็กินมาแล้วพุ้น แกงเห็ดเดือดปุ๊บๆ อยู่พุ้นจ้ะ อุ้ย เดือดปุ๊บๆๆๆ เลย สุดยอดบ่พุ้นนะ เห็ดนาแล เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งหวานนะจ๊ะเด้อพุ้น สิอันกินใส่กับมื้อนี้กินแปลกๆ สิกินใส่กับขนมจีนพุ้นนะ ผักเราเยอะแยะไปหมด ยอดอีหลี โอ้ย เป็นไงจ๊ะ กับข้าวปุ้นเด้อ อันนี้รอบสอง ก๊อกสองไว้นี่จ้ะ เพราะว่าจะต้องออกจากหม้อสิต้มไข่ให้ทิดเพิ่น แซ่บๆ จ้ะ แซ่บๆ ปิ้งย่างนี่หมดมื้อ <coughs> ตกปลากะตก ผู้ตกปลากะตก ปลาบ่ได้กิน เบ็ดคนกินอิ่ม